ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel l e s s นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำเงินของผมนะครับ ว่า ผมเนี่ย หาเงินได้วันละเท่าไหร่นะครับโอเค ว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมจะใช้เวลาอยู่กับเกมนี้สักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ เอ เอฟ เค ล้วนๆนะครับ เอ เอฟ เค ล้วนเนี่ยคือ เอ เอฟ เค ในการแบบทำอาหารปลูกผักอย่างนั้นอย่างนี้มั่งนะครับ แต่ตอนนี้ผักผมไม่ได้ปลูกแล้ว ผมเลยมาอยู่กับบางส่วนที่ผมทำได้แล้วกันนะครับ โอเค สิ่งที่ผมทำนะครับ ก็คือผมตื่นมาปุ๊บ ผมจะยังไม่มาฟาร์มมอน เพราะว่าผมจะฟาร์มมอนตอนที่ผม stream นะครับ ผมจะมาฟาร์มมอนที่ฮิสเทียนะครับผม หรืออาร์คมานนะครับ อยู่ที่ว่าผมจะเจออันไหนก่อน โอเค เวลาที่ผมฟาร์มมอนเนี่ย ผมเลือก loop ที่ฟาร์มได้ง่ายๆ และฟาร์มได้เรื่อยๆฮะ อ่า และสิ่งที่ผมจะทำก็คือการเปิดใบคูณ drop นะครับผม หรืออีกอันนึงก็คือการเปิดแต้มอาร์กิตนั่นเองฮะ ที่ผมไม่ไปมิวมอก เพราะว่า ผมเน้นทางจำนวนของด้านของการอ่าเน้นจำนวนด้านของการอ่าขายของนะครับ อย่างเช่น อ่าที่ มิวม็อกเนี่ยจะได้ ขยะที่เยอะกว่าฮิเทียซะเท่าที่ผมฟาร์มดูผมจะได้ขยะเยอะกว่าฟาร์มฮิเทีย เพราะว่า อ่าผมเป็นคนที่ฟาร์มไม่คิดอะไรอยู่แล้วนะครับ เลยไม่แปลกที่ผมจะได้ขยะฮิเทียน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยปกติกองที่ผมเคลียร์เนี่ยคนอื่นเขาเคลียร์เสร็จกันไปนานแล้ว แต่ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จไง วันไหนที่ผมรู้สึกอยากจะเร่งเลเวลขึ้นมาเนี่ยโอเคผมถึงจะไปฟาร์มที่มิวม็อกนะครับ ฮิเทียเนี่ยผมจะได้ขยะที่ประมาณชั่วโมงละ อ่ะผมตีกลมๆแล้วกันชั่วโมงละ ห้าพัน นะครับ ชั่วโมงละ ห้าพัน นะฮะขยะที่ฮิเทียเนี่ยผมจะตก จะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะผมเบียร์ ห้าพัน คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮ้ยเดี๋ยวนะผมกดแต้มอาร์กิสมันจะเป็น เจ็ดพัน เจ็ดพัน แต้มไอ้ เจ็ดพัน อ่ะ เจ็ดพัน ขยะ เจ็ดพัน ขยะคูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอเคเดี๋ยว ขอกด เอส โอ เอส ไปก่อนนะครับผมจะมาคำนวณให้ดูว่า วันหนึ่งเนี่ยผมทำอะไรไปมั่งนะครับ โอเค มาผมมาอยู่ตรงนี้ละ ฮิเทียเนี่ยถ้าผมเปิดคูณ drop เนี่ยผมจะได้ชั่วโมงละอ่า เจ็ดพัน นะครับขยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าผมไม่เปิดคูณ drop เลยเนี่ยขยะฮิเทียเนี่ยอ่ะผมจะตีกลมๆไปประมาณสัก สามพันห้าร้อย แล้วกัน อ่าสัก สองพัน เกือบ สามพัน สามพันห้าร้อย ประมาณนะฮะ สามพันห้าร้อย คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่คือถ้าผมไม่เปิดคูณนะครับถ้าผมไม่เปิดคูณ drop ผมจะได้ชั่วโมงละประมาณ ห้าสิบ เอ็ม แต่ผมฟาร์มวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับที่ อ่าพวกฮิเทียพวกอาร์คมานอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะฟาร์มวันละสองชั่วโมงนะครับอ่ะผมจะคำนวณแบบไม่มีคูณ drop นะกันนะฮะ แล้วก็ดิสโก้เนี่ยผมจะขายนะครับผมจะขาย เนี่ยพวกเนี้ยที่ผมฟาร์มมาได้เนี่ยผมจะขาย ผมจะขายพวกประดับอะไรเนี่ยได้มาผมก็จะขาย ซึ่งในการหาเงินของผมเนี่ยต่ำๆผมต้องได้ขั้นต่ำวันละสองถึงสามร้อย เอ็ม นะครับต่ำกว่านี้ผมจะไม่ต่ำกว่านี้ นะครับ โอเคจากการฟาร์มมอนสองชั่วโมงนะครับสองอ่ะชั่วโมงละ สามพันห้าร้อย สองชั่วโมงอ่ะผมจะเตรียมกลมไปวันละสองชั่วโมงแล้วกันนะครับอ่ะคูณสอง อ่ะอันนี้คือจากการฟาร์มมอนนะครับ จากการฟาร์มมอนเนี่ยผมได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เอ็ม นะครับโอเคโอเคนะครับเราก็มาในส่วนอ่าส่วนที่สองนะครับของการหาเงินของผมนี่เองนะครับว่า ผมทำอะไรมั่งอีกนะครับผม อันนี้เป็นอ่าราคาขยะนะครับ เอ่ยอ่าราคาขยะของผมนะฮะ ขยะของผมเนี่ย สามพันห้าร้อย ต่อชั่วโมง สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ต่อชั่วโมงนะฮะ คูณสองเพราะผมฟาร์มวันละสองชั่วโมง นะครับก็จะได้มา หนึ่งร้อยห้า เอ็ม นะครับอันนี้แบบไม่เปิดคูณนะ เพราะว่ามันคือขั้นต่ำของผมนั่นเองนะครับ โอเค หนึ่งร้อยห้า เอ็ม จากนั้นผมทำอะไรต่อผมมานี่ครับ ส่งอาหารราชวัง นะครับ อาหารราชวัง ผมส่งไป อ่าเป็นกล่องช่างนะครับเพราะว่าเลเวลทำอาหารผมยังอยู่ที่ช่างนะครับผมผมส่งเออ ต่อวันเนี่ยผมส่งได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากล่องนะครับ ซึ่งวิธีการดูว่าเราเนี่ยได้กี่กล่องต่อวันนะครับก็นี่ครับ ค่าแนนสมทบนะครับผมจะหักออกไปครึ่งหนึ่งนะครับหักออกไปครึ่งหนึ่งก็คือ ครึ่งหนึ่งเนี่ยอ่าสมมติว่าผมมีค่าแนนสมทบอยู่สามร้อยผมส่งได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องอย่างนี้นะครับ โอเคแต่ตอนนี้ผมส่งได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากล่องนะครับอาหารที่ผมใช้ในการส่งอาหารราชวังนะครับผมมันคือชีสพายนะฮะ อาหารที่ผมใช้ส่งนะ ใช้ชีสพายสิบห้าอันนะครับ นี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับต่อราคาไอ้ต่ออันนะครับผมโอเค ดังนั้นผมจะคำนวณให้ดูนะครับว่า อันนี้ผมจะได้กำไรเท่าไหร่เพราะว่าผมเองเนี่ยใช้การหาเงินอันนี้ผมใช้การพีเอาเพราะว่าผมมาขายอ่า เอ็ม ซี เอากำไรเองนะครับผมเลยไม่ได้ทำอะไรมากครับผมตื่นมาผมก็แค่ส่งกล่องส่งกล่อง อ่าประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอย่างเงี้ยยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยผมว่า เอาไปเลยนะครับ เพราะผมขี้เกียจที่จะวิ่งอ่า ยังไงดี ว่าอ่าขี้เกียจที่จะไปนั่งทำเองนะครับมันเสียเวลาผมนะครับโอเค กล่องละหมื่นห้านะครับผมใช้สิบห้าอัน ก่อนอื่นเลยผมจะเอาสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ อ่าแล้วก็คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่า อันนี้คือทุนที่ผมลงไปนะครับ จะปิดไว้ก่อน จากนั้น กล่องหนึ่งเนี่ย ราคาประมาณ สี่แสน ราคาประมาณ สี่แสน คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ฮะ นี่คือ ที่ผมเอาไปขายได้นะครับ แล้วผมก็แค่เอามาลบนี้ฮะ ลบ สามสิบแปด ล้านนะครับผม อ่า สามแปดศูนย์สองห้า อ่า ลบออกไป ปุ๊บ อ่า อันนี้คือเงินที่ผมได้จากการ อ่า ไออันนี้คือทุนนะฮะ อันนี้คือเงินที่ผมได้จากการ ส่งอาหารราชวัง อันนี้คือเงินที่ผมได้จากการฟาร์มมอนนะครับ สองอันนี้ โอเค ก็แค่ เอามาบวกกันไว้นะครับผม อ่ะ หนึ่งร้อยห้าล้านใช่ไหมอ่ะ ก็ร้อยห้า ร้อยห้าล้านนะครับผม บวก ยี่สิบเก้าล้าน ห้าเจ็ดห้าศูนย์ อย่างนี้ครับผม กดเท่ากับไป อ่ะ ตอนเนี้ย ต่อวันผมได้แล้ว อย่างที่เนี่ยผมได้แล้ว ร้อย เอ็ม ต่อวัน แน่นอนนะ ร้อยสามสิบ เอ็ม ต่อวันแล้ว โอเค แล้วทีเนี้ยผมทำอะไรต่อ ผมทำอะไรต่อกับการ หาเงินในเกมนี้อีก นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจออีกวิธีต่อไปเลย โอเคนะครับผม หลังจากที่ผมส่งอาหารราชวังเสร็จ ฟาร์มเสร็จนะครับ สิ่งที่ผมจะมาทำนั่นก็คือการเทรดทะเลครับผม ซึ่งวิธีการเทรดทะเลของผมเนี่ย จะจะเรียกว่าเหมือนคนอื่นดีไหม หรือเรียกว่าไม่เหมือนดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ฟังว่าผมเทรดทะเลยังไงนะครับ นี่คือ อ่า ผมเนี่ยจะเป็นคนที่สต็อกของระดับห้าไว้อย่างละสองชิ้นนะครับ ดังนั้นผมจะตัดของระดับห้าออกไปนะ เพราะว่าผมผมเล็งเป็นขั้นต่ำของผมดีกว่า โอเคนะ ก็วิธีของผมในการเทรดเนี่ยก็คือ ผมจะ แลกระดับห้าที่มีราคา ห้า เอ็ม นะครับ ผมจะไม่เอาตัว สิบ เอ็ม นะ ผมไม่ผมไม่เทรดตัว สิบ เอ็ม เพราะผมมองว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ย สามสิบ เอ็ม เนี่ย มันไม่คุ้มกับที่ผมไปเทรดนะครับ มันไม่คุ้มกับที่ผมต้องขี่ไปทะเลมืดแล้วผมยังไม่มีเรือการค้านะ เอ้ย ไม่มีเรือคาแลกนะครับ โอเค สิ่งที่ผมจะทำเลยคือการเก็บระดับห้าไว้ อันระดับห้าราคา ห้า เอ็ม เนี่ยไว้สอง ขายสองนะครับ ถ้ามันมีอยู่แล้วผมก็จะขายไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นผมจะคำนวณแค่สองอันพอนะ ผมจะคำนวณราคาที่ต่ำ เอาแบบพยายามให้มันต่ำที่สุดของผมแล้วกันนะฮะ ขั้นต่ำจริงๆ โอเค ก่อนอื่นที่ผมจะดูเลยนั่นก็คือผม อ่า เดี๋ยวผมจะนับให้ดู อ่ะ เดี๋ยวตอนเนี้ยมันมีระดับห้าโผล่ไหมผมเนี่ยคือสี่ คือหนึ่ง สอง เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มัน สิบ เอ็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มีหกอันนะครับ หกอันเท่ากับ หกสิบ เอ็ม เท่ากับ หกสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม วันหนึ่งผม refresh ได้สามครั้ง เพราะว่าผมจะไม่รีแลก อ่า refresh แลกเปลี่ยนวัตถุดิบ เพราะว่า เพราะผมตอนเนี้ยวัตถุดิบที่ผมต้องการอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วมันเหลือแค่ มันเหลือแค่สิ่งนี้ฮะอ่าจะบอกว่าไงดี มันเหลือแค่นี้ครับที่ผมจะต้องเก็บนะครับที่ต้องใช้ระดับห้าแรกครับผมผมเลยไม่ refresh แลกเปลี่ยนวัตถุดิบเพราะตอนนี้รอบ trade ผมยังไงก็มา ห้าพัน รอบแล้วครับผม refresh ไปเดี๋ยวมันก็ออกเองนะครับผมเลยไม่ อ่าไม่ซีมากนะครับผมโอเค หกสิบ เอ็ม คูณสามนะครับผมจะสามารถผมใช้อ่าการ refresh เนี่ยได้แบบเต็ม max ก็คือ refresh อ่า แลกเปลี่ยนทางการค้านะครับผมได้สาม ได้สามครั้งนะครับผมก็ หกสิบ เอ็ม คูณสามเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ อุ้ย หกสิบ เอ็ม คูณสาม นะครับปึ๊บอ่าได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะฮะ แล้วผมจะบอกไว้งี้ ว่าทำไมผมถึงสต็อกของระดับห้า ก็เพราะว่า บางทีเนี่ย ของระดับห้าผมต้องเอามาแลกที่ฮาโคเว่นบางทีก็ต้องเอาไปใช้บางทีมันไม่มี ให้แลกหรือมันไม่คุ้มผมก็จะขายไปเลยนะครับดังนั้นอันนี้คือเป็นขั้นต่ำของผมจริงๆนะครับถ้าหากว่าขายแบ็คแม็กจริงเทรดทะเลเนี่ยอ่ะต่ำๆเลยผมก็ได้ละประมาณสัก สองสามร้อย เอ็ม อย่างเงี้ยสี่ร้อย เอ็ม อย่างเงี้ยต่อวันนะครับแต่ผมเอาตัวนี้ดีกว่าเอาแบบนี้คำนวณแบบนี้ดีกว่าให้มันเห็นเป็นถึงขั้นต่ำของผมแล้วกัน โอเคอันนี้ได้มาจากการอ่าเทรดทะเลนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อันนี้ได้มาจากการฟาร์มมอน ฟาร์มมอนนะครับผมร้อยห้าร้อยห้า เอ็ม ได้มาจากการฟาร์มมอน ยี่สิบเก้า เอ็ม ได้มาจากได้มาฟรีจากการส่งอาหารราชวังนะครับ แล้วก็เทรดทะเลอีกร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับผมอ่าผมก็จะบวกเข้าไปเลยร้อยแปดสิบ อ่ะ ก็สรุปว่าต่อวันหนึ่งเนี่ยผมหามาแล้วสามร้อยสิบสี่ เอ็ม นะฮะ หามาแล้วหนึ่งร้อยสิบสี่ เอ็ม อ่ะเดี๋ยวผมพูดเรื่องของการเทรดของผมหน่อยว่าทำไมผมถึงเทรดได้เงินน้อย อ่ะระดับห้าของผมหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเพราะว่า ผมเอาระดับห้าเนี่ยหนึ่งเลย ระดับห้าเนี่ยผมเอามาสต็อกไว้อ่ะทุกคนรู้ แล้วก็ อ่าผมเนี่ย ไม่เทรดระดับอ่าไม่เทรดแบบนี้ ไอ้ที่มันมีราคา สิบ เอ็ม เพราะว่า มันใช้กำลังแลกเปลี่ยนแพง นะครับผมแสนห้าที่จริงถ้าผมไปเทรดเนี่ยแสนห้าหมื่นเนี่ยอย่างอันเนี้ยสี่ครั้งน้ำไปจริงๆเนี่ยมันจะตกอ่าสี่หมื่นอ่ะเท่ามันก็พอๆกันนะครับมันก็จะได้ ยี่สิบ เอ็ม ใช่ไหมแต่เนี่ยมัน สี่หมื่นห้าพัน สามอันมันก็แสนห้าอ่ะตีไปกลมๆแสนห้าดังนั้น อันเนี้ยได้สี่หมื่นใช่ไหมอันนี้ได้จริงๆอ่ะคือ หกสิบ เอ็ม ผมเลยจะเอาไปเทรดพวกนี้ให้มันหมดดีกว่ามันจะคุ้มกว่านะฮะกับค่ากำลัง นะครับไว้ผมมีคาแลกแล้วกันผมถึงค่อยไป นะครับ แล้วผมเอาเหรียญนี้ด้วย เพราะว่าผมต้องการที่จะเอาไปทำเรือคาแลกของผมต่อนะฮะ โอเค มาพูดถึงการเทรดของผมต่อแล้วกัน การเทรดของผมต่อเนี่ยก็คือ เอ้ยทุยการเทรดของผมเนี่ยก็คือระดับสีเขียวนะครับ ที่ผมจะดูก่อนเลย อ่ะ ถ้าไม่ใช่หนึ่งต่อสามเนี่ย อย่างเช่นเอานี่หนึ่งอันไปแลกอันนี้เป็นอันนี้สามอันเนี้ย ถ้าไม่ใช่หนึ่งต่อสามผมจะไม่แลกเป็นอันขาด แล้วผมจะไม่แลกเด็ดขาดเลย ผมจะไม่ยุ่งเด็ดขาดเลยนะครับ อ่า เช่นอันนี้มีให้แลกสามอัน ผมก็จะไปแลกอันนี้มา อันนี้ให้แลก มีให้แลกสามผมก็จะไปแลกสาม สาม สามมาอย่างเงี้ย ผมจะแลกไปเรื่อยๆนะครับผม จนกระทั่งเป็นงี้ฮะ เพราะว่ามันคุ้มกว่า อ่ะ อย่างเช่น สมมติว่ามันเอาเรือแพ มาเอาเรือแพไปแลกเป็นอันนี้หนึ่งอันหนึ่งแพเรือแพหนึ่งอันไปแลกอันนี้สามอัน แต่ว่าผมไม่มีเรือแพเก็บ ผมก็จะไปดูว่า เอ๊ะอะไรมันใช้เรือแพ อ่ะ อย่างเช่นผลไม้เวทมนต์ผมมี ผมก็เอาผลไม้ไปแลกเป็นเรือแพ แล้วผมก็เอาไปแลกเป็นของระดับสอง สามอัน แต่ถ้าบางอย่างเนี่ยมันไม่มีขายในตลาด หรือผมไม่มี หรือมันหายาก ผมก็จะกัดฟันแล้วข้ามไปเลยนะครับผม โอเค สรุปนะครับ การหาเงินของผมนะครับผม ได้มาจากอะไรมั่งนะครับ สามร้อย เอ็ม ต่อวันของผมเองนะฮะ แหม คนอื่นหาได้อาจจะหาได้เยอะกว่าผมนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณขยันต่อวันเนี่ย คุณขยันแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยมันมีมันมีเรือคาแลกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ่ะ แต่ถ้ามันมันไม่มีเรือคาแลกนะฮะ ก็จะ ยี่สิบ เอ็ม คูณหก ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม คูณสามเข้าไป สามร้อยหกสิบ นะฮะ สามร้อยหกสิบ บวก อ่า เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ห้าเจ็ดห้าพัน ปุ๊บ นี่คือต่อวันที่ผมจะหาได้นะครับ ก็ถึงบอกครับว่ามีคนที่เทรดคุ้มกว่าผมนะครับ แต่ว่าที่ผมเอาอย่างนี้คือ ผมขอเลือกเป็นแบบที่ผมสบายใจดีกว่า เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วไม่ซีนะครับ ในเรื่องการหาตังค์ เพราะผมไม่อยากตั้งเบสตัวเองไว้สูง เพราะกลัวว่ามันจะหนักหนาเกินไปนะครับ ผมเลยแบบเอาที่ผมหาได้แล้วกัน เอาเฉลี่ยเฉลี่ย ที่ผมเล็งไว้ต่ำต่ำสุดของผมเนี่ย ก็คือที่ผมมาคำนวณดูคือผมเอาแบบระดับแบบต่ำๆของผมเลย ต่ำๆเลยคือ ผมต้องได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าผมไม่อยากจะตั้งเบสให้มันสูงไป แล้วเวลาพูดอะไรออกไปเนี่ย ผมไม่อยากให้แบบคุณผู้ชมแบบว่า เฮ้ย ทำไมผมได้เยอะกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมผมได้เท่านั้นนี้ เพราะว่าบางทีอะต่อวันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างนั้นไง บางทีผมอ่ะอย่างของระดับห้าผมมาสต็อกไว้สองอัน แต่บางทีอะผมไปเทรดปุ๊บระดับห้ามันมีซ้ำกันแล้วไง มันมีสองอันปุ๊บผมก็ต้องขายไป มันก็ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็เลยจะไม่ตรงกันหน่อยต่อวันนะครับ ดังนั้นผมเลือกเอาแบบว่าอ่ะเอาต่ำๆของผมมาเลยดีกว่านะครับ ว่าเออต่ำๆผมจะได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็สามร้อยสิบสี่ เอ็ม นะครับผม ก็ถือว่าไม่ไม่เยอะไม่น้อยนะครับผม มันก็อยู่ในระดับกลางๆสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมนะครับ อย่าว่าขี้เกียจเลยว่าผมไม่ค่อยว่างนะ โอเค มีวิธีอื่นที่จะหาเงินได้เยอะกว่านี้นะครับ อย่างเช่นอ่ะเทรดทะเลเสร็จนะงั้นอย่างนี้เสร็จก็ไปนั่งทำ life skill ไปอะไรอย่างนี้ มันมีหลายวิธีให้เราเลือกครับผม แต่ว่าผมเอาแค่นี้เพราะว่า อ่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นมากมายนะครับ มีเวลาเล่นเกมนี้จริงๆก็ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะผมก็ต้องนั่งทำงานนะครับผม แล้วก็ เอ เอฟ เค เทรดทะเลไป แล้วผมก็นั่งทำงานของผมไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากครับ ใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับผมสามารถเอามาแชร์ให้กับผมได้นะครับ แชร์ให้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับผม และผมยินดีที่จะเอาไป ทำประยุกต์ใช้นะครับ ว่าทำคลิปออกมาประยุกต์ใช้ว่าเออแบบนี้แบบนี้ นะครับ ได้คำแนะนำมาจากคนนั้นคนนี้นะครับผมสำหรับผมแล้ว ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความเห็นกับผมได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าหากว่าใครชอบนะครับผมสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ แต่ไม่ต้องทำตามจะดีกว่านะ อันนี้มันผมไม่ว่างจริงๆอ่ะ นะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ